อม by โค้ชพี่ออมนะคะ หรือว่า พี่ออม Healer ก็ได้นะคะแล้วแต่จะเรียกเนาะส่วนมากก็จะลงว่าโค้ชออมนั่นแหละนะ วันนี้เราจะมาโค้ชกันเรื่องอะไรดี นะคะ เกี่ยวกับพลังงาน Energy ที่เราอาจจะพบเจอนะคะในชีวิตประจำวันหรือการไปทำงานหรือว่าการไป ที่ไหนก็ตามนะคะ เดินทางไปไหนก็ตาม หรือว่าอาจจะไม่ได้เดินทางอาจจะอยู่รอบๆตัวคุณ อาจจะเป็น เพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็น เพื่อนฝูง คนสนิท คนรู้จักนะคะ ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ มี Energy แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ในทุก ชีวิตของคนเรานะคะอืม your family หรืออาจจะเป็น your friend อาจจะเป็น your business นะคะ อืม พวก past life นะคะ past life พวกหุ้นส่วน นะคะ past life ในชีวิตของคุณ แฟนคุณหรือคนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ อาจจะมี energy แบบนี้นะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังว่า energy แบบนี้เป็นยังไง และวิธีแก้นะคะ ส่วนมากแล้วคุณมักจะ หัวข้อเรื่องก่อนก็คือ ข้อควรปฏิบัติในการเผชิญหน้ากับปัญหา เมื่อคุณต้องรับมือกับบุคคลที่มีพลังงานลบ อยู่ตลอดเวลา หรือคนที่มี energy เป็น devil นะคะ devil ก็เกิดปีศาจนั่นแหละนะคะ คนเราก็จะมีปีศาจในตัวกันทุกคนอย่างที่เคยเกริ่นหลายๆคลิปแล้วเนาะะเพราะฉะนั้น วันนี้เราจะมาพูดถึง เราจะมาพูดถึงปีศาจนะคะ ถ้าเราเจอคนที่มี energy ลบๆนะคะ ข้อควรระวังเลยอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ควรจะเอาเข้าเก็บเข้ามาคิด แต่ว่าบางครั้งบางบางครั้งนะคะ มันทำยากนะคะ บอกเลยนะคะว่ามันทำยาก เพราะว่าโค้ชเคยโค้ชผ่านมาแล้วนะคะโค้ชผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นยากค่ะ แต่จะต้องทำให้ได้ ถ้าเพราะคุณถ้าคุณทำไม่ได้ คุณจะอยู่ กับเขาอยู่ร่วมกับเขาไม่ได้นะคะ แล้วคุณก็จะมีความทุกข์ คุณก็จะพบแต่ความ หดหู่ใจนะคะ ไม่สามารถที่จะ เอาตัวเอง ออกมาจากปัญหาแล้วพบความสุข สุขได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเราจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนที่ตัวเรานะคะ คำของ ท่านวอเคยพูดไว้ว่าเรา ได้กล่าวไว้ว่า เรา ถ้าเราแก้ปัญหาที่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 ข้างนอกไม่ได้นะคะ ข้างนอกก็คือการที่นอกเหนือจากตัวเรา เราไม่สามารถแก้เขาได้ เราก็ต้องมาดู เราต้องมาแก้ที่ภายในนะคะ อืม ภายในก็คือใจเรา ก็คือตัวเรา เราจะทำยังไง นะ ให้อยู่กับ คนที่มี energy แบบนี้ได้นะคะ อืม เราต้องมาแก้ที่ตัวเรา เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเรา นะคะ ว่าเราจะจะคิดจะทำ จะพูด ยังไงนะคะ ให้ตัวคุณ พ้นจากวิกฤตปัญหานั้นได้นะ อืม ก็คือข้อแรกนะ วิธีแก้ก็คือโค้ชจะบอกว่า คุณอย่าเก็บ นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะบอกหัวข้อรายละเอียดให้นะคะ โทษทีกระดาษไม่พอ นะคะ อย่าเก็บ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ อย่าเก็บเอา คำพูดนะคะ อย่าไปยึดคำพูดเขา ถ้าคุณ ถ้าคุณได้ยินปุ๊บ มัน มันสะดุดอึกขึ้นไหม มันทำให้คุณสะ สะดุดในคำพูดของเขาว่า เอ๊ะ ทำไมเขาพูดอย่างนี้วะ ทำไมเขาพูดแบบนี้ คือมันเป็น เป็นคำพูดที่แรง คำพูดที่ไม่ ไม่ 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 ไม่น่าประทับใจคุณ ให้คุณ ทำ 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 ทำใจนิดนึงนะ